มีอะไรเหรอท่านเทพ
เออเออเปล่าไม่มีอะไร เขาฟื้นตัวเร็วมากเลย ฉันรู้ว่าเขามีประสบการณ์ที่ไม่ธรรมดาแต่ว่า นั่นมันอธิบายเรื่องนี้ไม่ได้ เหตุผลเดียวนั่นก็คือ ฉันแทบไม่เคยได้ยินชื่อวิชานี้มาก่อนเลยจะวิชาอะไรซะอีกแล้วนอกจากวิชาหลงเยาวเลนงี่เง่านั่นน่ะ มันมีผลต่อทักษะพรวดๆแบบนี้ ตราบใดที่เขายังหลงนั่นนั่นพลังของเขาจะยิ่งพัฒนายิ่งเขามีความรู้สึกมากเท่าไหร่ก็ยิ่งแข็งแกร่งมากเท่านั้น มันน่าฆ่าให้ตายคามือจริงๆเลยไอ้คนขี้โกงขี้โกงขี้โกง
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ฉันจะบอกเบลดีไหมนะว่าเขามีแต้มเท่าไหร่
ฉัน อยากแข็งแกร่งกว่านี้
ไม่ได้สิห้ามบอกเด็ดขาด ตราบใดที่เทพเจ้าจับตาดูอยู่ เบล บอกให้เอาไหมว่าวันนี้เธออยู่สถานะไหนอะ
อ๋อว่ามาสิ
เป็นไงเป็นไง ฉันจะส่งเสริมเขาให้ถึงที่สุด
สถานะสถานะฉันพัฒนาไปมากจริงๆเหรอ
ใช่ ตอนเนี้ยเธอกำลังพัฒนาไปอย่างไม่มีขีดจำกัด เหมือนเกิดมาก็มีเลย
เฮ้ยจริงดิ
นี่เป็นความคิดเห็นของฉันนะ แต่ว่าฉันคิดว่าเธอมีพรสวรรค์ เธอแข็งแกร่งมาตั้งแต่เกิด
เฮ้ย
และเธอก็ทำให้ตัวเธอแข็งแกร่งได้เอง
ใช่แล้ว
ฉันเคารพในความตั้งใจของเธอ และฉันจะช่วยสนับสนุนเธอ แล้วก็จะให้ยืมพลังด้วย แต่ต้องสัญญากับฉันก่อนนะ อย่าทำอะไรห่ามๆอีก แล้วก็อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวรู้มะ
ได้ ฉันให้สัญญา จะให้พลังทำให้ดีที่สุด จะไม่ทิ้งท่านไว้ลำพังท่านเทพ ท่านไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ
ได้ยินแล้วโล่งใจ งั้นเอางี้เบล นับตั้งแต่คืนนี้จะไม่อยู่สักสองสามวันไม่ต้องคิดถึงฉันนะ
อืม อ๋อ
<laughs>
ขอโทษนะครับ ที่เมื่อคืนน่ะผมกินแล้วไม่จ่ายเงินนะครับ อันนี้ครับเงินค่าอาหารน่ะ
นับถือจริงๆอุตส่าห์เอาเงินมาจ่ายอ่ะนี่ ถ้าไม่มาเธอได้เจอฉันตัวเป็นๆแน่เลย
โอ้โอ้ขอโทษจริงๆนะครับ
ไม่ต้องขอโทษแล้วล่ะเบล ฉันน่ะดีใจนะที่เธอกลับมาน่ะ
อืม
เธอจะไปดันเจียนอีกใช่ไหม อันนี้ มื้อเที่ยงน่ะ
อ๋ออ๋อคือไม่ได้หรอก
รับไปเถอะนะ ไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ ขอบใจมากนะขอบใจนะ
<laughs>
จะบอกให้รู้ไว้ก่อนนะ ไม่ใช่ทุกคนจะใจดีเหมือนกันไปหมดจะทำเป็นดีใจไปแต่เห็นแก่เขาที่ชวนเธอมาหรอก
ผมรู้ครับ
นี่พอหนุ่ม อาชีพนักผจญภัยน่ะมันไม่น่าปลื้มเอาซะเลย ไว้มีความคิดเมื่อไหร่ก็หางานเหมือนคนธรรมดาคนอื่นเขาทำจะบอกให้เอาบุญนะถ้าไม่อับอายขายหน้าก็ต้องชนะลูกเดียวรู้ไหม
ฮะ โอ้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 
เอาละที่อยากจะพูดก็พูดหมดแล้วถ้าไปเป็นหมูให้เขาเชื่อฉันจะตามไปซ้ำไปได้ละ
เนอะ
ทำให้ดี
อ๋อโอ้
ไม่ดีไม่ต้องกลับมา
ครับ ผมจะรีบกลับมาครับ
รีบกลับมานะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันจะรีบกลับมา
สำหรับทุกคนที่มาชุมนุมกันณที่นี้ ข้าคือพระพิฆเนศ ข้าดีใจมากที่ทุกคนมากันในคืนนี้ เอ๊ะนี่เราไม่ได้เจอกันมากี่ชาติแล้วเนี่ย
แม่เพิ่งสี่วันเองนะ
ไอ้คนที่ดวงตกที่อยู่ตรงโน้นน่ะทาเคมิคาซุใช่ไหมฮะ
เทพเมอร์คิวรีมาแล้ว เพิ่งกลับมาจากการเดินทางใช่ไหม
อะเอ๊ะเธอก็มาด้วยเหรอเทพธิดาแห่งความงามเหรอ
โอ้เฟรย่า โอ้ สวยฝุดๆไปเลย โอ้ คนอะไรไม่รู้สวยไม่ลืมหูลืมตา
หวัดดีจ้าเฮสเทีย
โมเฟย
ฉันมารบกวนเธอหรือเปล่า
แหมวันนี้สวยได้ใจจริงๆอะ
<laughs> เธอก็น่าจะทำตัวให้เนียนๆหน่อยนะ
แหม เลิศขนาดนี้ไปประกวดนางงามเลยมะ
เฟรย่า มาแวว
อ้าวโลกิ
มาทำอะไรที่นี่เหรอยะ
อุ้ยตายจะมาก็ต้องมีเหตุผลด้วยแหละยะ
มาก็ดีอยากเจอพอดีโลกิฉันมีอะไรจะถามเธอหน่อยอ่ะ
อ๋อเหรอเอาสั้นๆหน่อยนะ
ยายเจ้าหญิงดาบเฟมิเลียของเธอยายวอลเลนอะไรนั่นน่ะ ไม่มากับเธอวันนี้ด้วยอย่างนั้นนะ
ใหญ่โง่ไอซ์เขาเป็นเพื่อนฉันใครจะมาเฉียดเฉียดใกล้ๆแม่จะถลกหนังให้ดู
ชี
ดูท่าทางเธอสองคนจะซี้กันมาก
ไม่ใช่
ถึงวันนี้จะมาช้าไปนิดก็ช่างเถอะนะแต่ว่าวันนี้เธอแปลกไปนะ ไม่เคยเห็นเธอใส่เดรสมาเป็นชาติแล้ว
แหม ก็ได้ยินมาว่าเขาเชิญให้มางานเลี้ยงแต่ว่าแต่งตัวปอนๆฉันก็โดนหัวเราะเยาะสิยะใครจะเหมือนยายนี่อ่ะ
เฮ้ยอยากจะหัวเราะให้ฟันหัก ก่อนออกจากบ้านส่องกระจกก่อนออกมาหรือเปล่าฮะดูสารรูปหล่อนสิยายไข่ดาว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 
โอ๊ยเอ็โก้ เจ็บปวด
อืม โอ้ โอ้ยอย่างที่คิดไว้เลยอะเครื่องเจ๋งๆทั้งนั้นน่ะ
เฮ้ยได้เวลาแล้วใช่ไหมเนี่ย
มอนสเตอร์ฟิลล่าใช่ไหมหนึ่งปีถึงจะบินสักครั้ง
พูดอีกสิพูดอีกพูดอีกสิเออพูดอีกสิพูดพูดพูด
โอ้ยโลนี่นมโต
นั่นน่ะดิเออหมื่นวาลิสแต่ว่าโลลิ
ลูกเกแฟบ
ว่าอะไรนะไข่ดาวเหรอ
นมโตชนะว่ะ ฮะ
เอ้ยอย่าอายุวัฒนะสิบขวด
อะไร
ยายนมแบนชนะแง่แง่เลย
โอ้โห ธิดาหมดตัวเลยฉันว่ายายโลลินมโตชนะแน่นอน
โอ้โหดูสิ โอ้โหว้าว
ดูดิดูดิ
โอ้ย
โลลินมโตชนะ
ถ้าฉันออกไปได้เมื่อไหร่แล้วก็ วันหน้าเจอกันอย่าไปให้เห็นนะแม่เอาตายแน่เลย
เดี๋ยวโดนไม่น้อย เธอสองคนอีกแล้วเหรอเนี่ย
ฮะ เฮฟาเฮทุส ดีใจที่เธอมาอยากเจอจะแย่นะ
อยากเจอฉันเหรอบอกไว้ก่อนนะห้ามขอยืมเงินฉันเข้าใจไหมไม่มี
ใจร้ายอ่ะฉันดูเหมือนเทพธิดาที่มีไว้เพื่อยืมตังค์อย่างนั้นเหรอ
ก็บอกใครบางคนที่ทำตัวเป็นเห็บเกาะแฟมิเลียฉันกินนะ หลังจากที่เราไล่เธอไปเธอก็มาร้องห่มร้องไห้บอกไม่มีเงินไม่มีบ้านไม่มีงานใช่ไม่ได้ที่จะคิดอย่างนั้นน่ะนะจริง
ไม่ค่ะ มันก็จริงอย่างที่เธอว่า แต่ครั้งนี้มันต่างกันนะ ฉันมีฟามิเลียของตัวเองแล้วนะจะบอกให้
โอ้จริงด้วยอ่ะคนที่ชื่อเบลใช่ไหมมนุษย์ผมขาวกับตาสีแดง ว้า ดีใจด้วยนะที่เธอมีแฟมิเลียเป็นของตัวเอง
เทพแห่งไฟเฮสเทียฉันต้องเอ่อขอตัวก่อนนะ
เออตอนนี้เลยเหรอ
ใช่ มีบางอย่างที่ฉันต้องไปตรวจสักหน่อยนะไม่ต้องห่วงนะ
อืม
ฉันจัดการให้ผู้ชายอยู่ในนี้หมดแล้วล่ะ
อุ๊ย
ไปนะ
เออ
เหลือเชื่อแล้ว
ว่าแต่เธออยากจะพบฉันเรื่องอะไรไม่ทราบ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ฉันอาจช่วยเธอก็ได้ว่ามา
เออรู้แล้วนะ
ยุย
คือที่จริง ฉันต้องการให้เธอทำอาวุธให้เบลอะ
เบลใช่ไหม
โอ้โอ้คุณมีอาร์ชขอโทษนะครับผมไม่ได้จะซื้อหรอกครับ
<laughs> ไม่ต้องขอโทษหรอก
แล้วไม่ไปร่วมงานทวยเทพเหรอครับหลอดมีอาร์ช
อืมไปสิฉันก็ได้รับเชิญไปงานแต่ว่าแฟมิเลียของฉันมันเล็กน่ะ และยุ่งกับการเตรียมของของฉัน อาเบลเอานี่ไปสิ
เอ๊ะ ผมรับไม่ได้หรอกครับ
ที่ฉันรับไว้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นมารยาทหรอกนะ นับแต่นี้ฉันต้องดูแลแฟมิเลียของฉัน
โอ้อ๋อขอบคุณนะครับ
ฉันไปก่อนนะ
เธอน่ะจะอยู่ท่านี้อีกนานแค่ไหนเนี่ย อีกเดี๋ยวฉันก็จะยุ่งแล้วอ่ะ ตอนเนี้ยเธอทำให้ฉันเสียสมาธินะรู้ตัวมะ ฮะ เฮ้ยล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย แล้วนึกว่าฉันภูมิใจนักหรือไงเธอรู้ดีใช่ไหมว่าการทำอาวุธน่ะค่าใช้จ่ายสูงแค่ไหนอ่ะ
ฉันรู้ว่ามันแพงอะแต่ว่า
งั้นเธอก็หาเงินเอาไว้เยอะๆแล้วกันแล้วเจอกันนะจ๊ะ
เฮ้ย คุยกันก่อนสิ ต้องคุยตอนนี้ฉันขอร้อง เฮฟาเฮสทุสขอร้องอะ
เอออุ๊ย ลงทุนทำถึงขนาดนี้แสดงว่าเป็นเอาหนักละสิเนี่ย
ฉันยอมเธอขนาดนี้แล้วฉันได้ยินมาจากทาเคมิกาซุชิ ว่าทำแบบนี้เป็นการขอโทษแล้วก็ขอร้อง
เฮ้ยคนปากเสียนี่จริงๆเลยเฮสเทีย บอกหน่อยสิ เธอทำอย่างเงี้ยเพื่ออะไร
ฉันอยากช่วยเบล เด็กคนนั้นอยากจะเปลี่ยนแปลงเขาพบเป้าหมายแล้ว และเขาไต่เต้าไปให้สูงที่สุดแต่ว่า หนทางมันอันตรายนี่แหละสาเหตุ ที่ฉันต้องการจะช่วยเขา มีแต่อาวุธที่จะช่วยเขาได้ เขาไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น นอกจากช่วยฉันมาตลอด เขาอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือฉัน ถึงฉันจะเป็นเทพของเขาแต่ฉันทำอย่างที่เทพทำไม่ได้ ฉันเกลียดที่ต้องงอมืองอเท้า
พยายามจะเปลี่ยนงั้นเหรอ ได้จ้ะ ฉันจะทำอาวุธให้กับเธอ เพื่อเห็นแก่เด็กคนนั้น
ขอบใจมากเฮฟาเอสทุส เอ้ย
นี่เคลียร์กันก่อนนะฉันไม่ทำให้ฟรีๆนะจ๊ะ ต่อให้เป็นสิบปีหรือว่าร้อยปีฉันก็จะทวง
ฉันยินดี
เด็กเธอถนัดอาวุธแบบไหนอะ
เขาถนัดใช้มีดอะ ฮะเฮฟาเอสทุสหวังว่าเธอจะไม่ลืมนะ
อืมไม่ลืมอยู่แล้วเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างเราฉันไม่เอาแฟมิเลียมาเกี่ยวข้องด้วยหรอก
ประเสริฐแท้ เธอเป็นเทพนักตีเหล็กของสวรรค์แท้ๆลืมเรื่องของเราไปก่อนละกันนะ
โอ้ยเธอลืมไปแล้วหรือไงวันนี้ไม่ใช่สวรรค์ เราใช้พลังพิเศษของเราไม่ได้จำได้ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรแค่เธอลืมเรื่องของเราก็ทำให้ฉันมีความสุขแล้วล่ะ
นี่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  มาช่วยกันหน่อยเร็ว เธอน่ะคอยเป็นผู้ช่วยฉันก็แล้วกัน
ได้สิงานอะไรฉันก็ไม่เกี่ยงทั้งนั้นน่ะ
การจะเป็นนักผจญภัยไม่ใช่จะเป็นได้ภายในวันสองวัน อย่างแรกนะ จะต้อง มีอาวุธก่อน
แล้วเราจะทำยังไงเอสเทียบอกว่าจะไม่อยู่สองสามวันวันนี้เธอคงยังไม่กลับหรอก
เฮ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวสินี่ผ้าผมขาวฉันมีเรื่องจะรบกวนหน่อย
โอ้
เออเออสวัสดีค่ะ
โอ้โอ้สวัสดีครับ
คือ ฉันอยากจะให้เธอเอากระเป๋าตังค์เนี่ยไปให้ยายขี้ลืมซิวหน่อย
เอ๊ะขอโทษนะครับเช้านี้ผมยังไม่ได้คุยกับเธอเลยอะ
หืม ฮะ
อัญญาเธอพูดอะไรฟังไม่ได้ความ
หืม
คุณคราเนลไม่เข้าใจหรอก
แหม เดี๋ยวเธอเองก็โง่อีกคนแล้วซิลเนี่ยโดดงานและเผ่นไปมอนสเตอร์ฟิลล่าแต่ว่าลืมกระเป๋าตังค์ ฉันก็เลยให้เขาเอาไปให้ยังไงเล่า
คุณเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
ซิลนะไม่ได้หนีงานหรอกแต่วันนี้วันหยุดเธอนะเธอก็เลยไปงานเทศกาล เธอคงรีบและลืมกระเป๋าสตางค์นะคะ รบกวนด้วยนะคะคุณคราเนล
ช่วยหน่อยนะคะ
เฮ้ยยินดีครับ ผมเอาไปให้เองครับแล้วเอ่อ มอนสเตอร์ฟิลล่าคืออะไรเหรอ
มอนสเตอร์ฟิลล่า ก็คือเทศกาลประจำปีที่ยิ่งใหญ่ ที่พระพิฆเนศแฟมิเลียจัดไงเล่า
เขาจัดกันที่โคลิเซียมทั้งวัน มีการเอาปีศาจเชื่องเชื่องจาก dungeon มาให้คนดูด้วยนะคะ
คนที่ไปน่ะมีแต่พวกแฟนพันธุ์แท้ทั้งนั้นแหละ
ว้าว คราวนี้เธอมีแผนอะไรอีกอะ เธอได้เด็กไม่ธรรมดาอยู่ในเฟมิเลียแล้วมีแผนให้เขาหรือยังอะฮะ เศร้าจังทั้งหมดที่เธอทำน่ะมันเสี้ยมเขาควายให้ชนกัน ยายเทพหื่นเอ้ย
ฮะ
เสร็จแล้วล่ะ
ฮะ ชัยโยชัยโย
อืม
ขอบใจนะเฮฟาเอสทุสฉันเอาไปให้เบลเลยได้ไหมอะฮะ
เอาไปได้เลยแล้วอย่าลืมที่เป็นหนี้ฉันอยู่นะ
จ้า
ไงมองเด็กคนไหนเอาไว้แล้วหรือยังอะฮะ
ก็มีคนหนึ่งอะ แต่ไม่ไหวอ่อนปวกเปียก ส่วนคนนั้นเขาก็หล่อมากยังกระเทพบุตรเลย เกิดมายังไม่เคยเห็นใครหล่อเท่านี้มาก่อนเลย ฉันบังเอิญไปเจอเขาเข้า แล้วเขาก็อยู่ในสายตาฉันมาตลอด
เป็นอะไรไป
ขอตัวนะฉันมีธุระต้องทำต่อนะ
นี่ ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
แล้วเจอกันใหม่นะ
เป็นอะไรของเขาอ่ะอุ๊ยตายแล้วทิ้งบิลไม่ให้จ่ายด้วยเหรอเนี่ย เป็นอะไรไปไอซ์ เปล่าแล้ว
โอ้โหแม่เจ้าโว้ยเหมือนที่เขาพูดเลยอะ แต่ว่าคนเยอะแบบนี้จะหาซิลเจอได้ยังไงอะ
เบล
โอ้โอ้โอ้ท่านเทพทำไมมาที่นี่ได้อะ
สงสัยจะเป็นเพราะว่าฉันคิดถึงเธอละมั้ง
อ๋อ งานเข้าแล้วฉันก็คิดถึงเธอเหมือนกันนะ
ตายคนอะไรใจตรงกันฉันนึกอยู่แล้วล่ะเราสองคนเกิดมาคู่กันแท้ๆเลย
อ๋อเออเออท่านเทพทำทำไมเออ
ไปเดทกันนะเบลที่รัก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนท่านเทพผมต้องหาใครคนหนึ่งก่อนนะ
ใครเหรอก็เดินไปหาไปยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวไง
ผมว่าไม่ดีมั้ง
พี่คะขอเครปสองอันค่ะ
รอแป๊บนะครับ
ท่านเทพ
เบลจ๋า
จ๋า
อาม
เอาท่านเทพคือผมทำไม่ได้หรอกไม่ได้จริงๆ
ทำไมอ่ะไม่อยากกินอันเดียวกับฉันเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะผมกินของของเธอไม่ได้อะโปรดกินของผมเถอะนะ
น่ารักจังเลยแบบนี้ก็มีด้วยนะอ้าว
เออเออ เออเหรอ อ๋ออ๋อเอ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 อ
ช่วยเช็ดหน่อยสิ
อ๋ออ๋อได้ เนี่ย
<laughs>
ยังไม่ดีพอ เสียดายจัง กะว่าจะขุนให้โตอีกสักหน่อย ใจเสาะจริงๆเลย
อืม อยากรู้จังผู้หญิงคนนั้นหน้าตาเป็นยังไงอะ แน่ใจนะว่าไม่ได้อำกันน่ะ
พูดแบบนี้หมายความว่าไง
อย่ามาไก่
ท่านเทพยุ
ปีศาจ
วิ่งตามฉันให้ทันนะ
เบเบเบล มัน ไม่ได้มองฉันใช่ไหม อ้าว
มานี่ ท่านเทพทำไมปีศาจต้องไล่ตามฉันด้วยเป็นเพื่อนเก่ากันเหรอ
เป็นกับผีอะไรเล่า
เฮ้ย นี่มันถนนเดลาลัสนี่ เฮ้ยไม่มีทางอื่นแล้ว เฮ้ย ท่านเทพ ฉันกลัว ฉันกลัว แต่ว่า ฉันเป็นลูกผู้ชาย ไป ไป อย่าทิ้งผู้หญิงแล้วหนีเอาตัวรอดสิอย่า อย่า อ๋อ ท่านเทพ ยังไม่พอ ฉันยังไม่แข็งแรงพอที่จะปกป้องท่านเทพ พลังแค่นี้ทำอะไรไม่ได้หรอก ฉันต้องทำยังไงฉันต้องทำยังไง ขอโทษด้วยท่านเทพ ผมจะถ่วงเวลาให้ รีบหนีไปซะรีบหนีไปเร็ว
พูดอะไรอย่างนั้นนะเบล เปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยนะ
ท่านเทพ ผมไม่อยาก เสียครอบครัวผมอีกต่อไปแล้ว
เบล เบล เบล
僕の見てた一人分の景色の中、君の色が当たり前になる。知らんかった心地いい距離やくだらない意地の張り合い、ほらまたすぐに笑い合っている。日常重ね合ってく、途切れず強くなってく。僕の心はきっと君の半分が満たすんだ。ぴったりともっと寄り添って生きたいか。僕らなんだか似てるね。頼りないとこも補ってちょうどいいとこもちゃんと向き合って生きたいか。偶然の引力は神様だって予測できない必然示してるんだ。
次回、ヘスティアナイフ。